วันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมมาพบกับหลักฐานชิ้นสำคัญของมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์กันที่กาญจนบุรี เมื่อประมาณ 4,000 ถึง 3,000 ปีก่อนนะครับ คนที่บ้านเก่านั้นเริ่มเข้าสู่สมัยสังคมเกษตรกรรม เริ่มที่จะเพาะปลูก เริ่มเลี้ยงสัตว์ เริ่มสร้างบ้านเรือนซึ่งอยู่ไม่ไกลจากแหล่งน้ำมีการทอผ้าและมีการทำภาชนะดินเผาไว้ใช้ มีสังคม ชนชั้นสังคมที่แตกต่างกันรวมถึงพิธีกรรมที่สลับซับซ้อน อย่างเช่นพิธีกรรมการฝังศพนะครับที่ฝังของอุทิศร่วมไปกับศพ พิธีกรรมนี้นะครับมีสืบเนื่องกันมาจนถึงในยุคที่มนุษย์นั้นเริ่มรู้จักการประดิษฐ์เครื่องมือเครื่องใช้โดยใช้โลหะ หรือที่เรียกกันว่าสมัยโลหะนั่นเอง เราจะมาดูตัวอย่างหลุมฝังศพในแหล่งโบราณคดีบ้านท่าโป๊ะซึ่งอยู่ใกล้กับพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติบ้านเก่ากันครับ และนี่คือหลุมฝังศพของคนบ้านเก่านะครับในช่วงที่เริ่มรู้จักการใช้โลหะ หรือในสมัยสำริดเมื่อประมาณ 3,000 ถึง 2,500 ปีก่อน ซึ่งพิธีกรรมฝังศพแบบนี้นั้นมีสืบเนื่องต่อกันมาตั้งแต่สมัยหินใหม่ มีการฝังของใช้และเครื่องประดับไปให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วไปใช้ในโลกหน้า ส่วนของใช้พื้นฐานที่ฝังอุทิศไปให้นั้นยังคงเป็นภาชนะดินเผา ซึ่งทำขึ้นเพื่อพิธีกรรมนี้โดยเฉพาะ บางหลุมนะครับอาจจะมีจำนวนภาชนะที่เยอะ บางหลุมอาจจะมีน้อยจำนวนสมบัติหรือว่าของอุทิศที่มีต่างกันนั้นทำให้เห็นถึงความแตกต่างกันของสถานะของคนในยุคนั้นได้เป็นอย่างดี อย่างหลุมนี้ครับ ซึ่งดูแล้วน่าจะเป็นผู้ที่มีสถานะสูงในหมู่บ้าน ดูได้จากเครื่องอุทิศที่มีจำนวนมากและหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นภาชนะดินเผาที่มีอยู่หลายชิ้น เครื่องประดับอย่างต่างหูที่ทำจากหินเนฟไฟ สร้อยคอนะครับจากเปลือกหอยเบี้ย ซึ่งถือว่าเป็นของมีค่าและต้องนำเข้าจากพื้นที่ห่างไกล นอกจากนั้นแล้วนะครับยังมีการฝังขวานสำริดซึ่งถือว่าเป็นของที่หายากและน้อยนักที่จะมีการฝังอยู่ในหลุมศพแบบนี้ นอกจากนั้นนะครับนักโบราณคดียังพบร่องรอยของข้าวเปลือกและเสื่อไม้ไผ่บนขวานสำริดซึ่งแสดงให้เห็นว่าก่อนการกลบหลุมศพนั้นมีการโปรยข้าวสาร และมีการห่อศพด้วยเสื่อไม้ไผ่ เรายังรู้อีกว่าคนบ้านเก่าในยุคนั้นรู้จักวิธีการเพาะปลูกข้าวแล้ว ของอุทิศที่ถูกขุดค้นพบนะครับสะท้อนให้เห็นถึงพิธีกรรมความเชื่อ และวิถีชีวิตของคนในยุคนั้นได้เป็นอย่างดี อย่างไรก็ดีนะครับ เครื่องอุทิศประเภทภาชนะดินเผาที่มีความโดดเด่นที่สุดของผู้คนแถบบ้านเก่าก็คือหม้อสามขานั่นเอง
ปกติหม้อทั่วไปเนี่ยเป็นหม้อก้นกลมธรรมดาเนาะ ถ้านี่มีขา มันไม่ใช่ขา1ขา2ขาแต่มีถึง3ขาด้วยกัน มันก็เลยประเด็นสำคัญว่า มันทำเพื่ออะไร ทำไมมันถึงเป็นสีแบบนี้ด้วย แล้วก็มาปรากฏอยู่ใน หลุมขุดค้นทางโบราณคดี แล้วก็สิ่งที่แปลกที่สุดก็คือว่าเป็นหม้อที่เรายังไม่เคยพบในประเทศไทยมาก่อน ส่วนตัวของหม้อเนี่ยเป็นหม้อก้นกลมเนาะ แล้วมันมีขารองขึ้นมาเพื่อยกตัวหม้อให้สูงขึ้นจากพื้นดิน มันก็เป็นประเด็นของหลายๆคนที่คิดว่า มันน่าจะแทนเส้าที่วางหม้อวางก้นกลมถ้าวางกับพื้นเนี่ยมันก็จะก้นมันลงไปที่พื้น ถ้าเป็นเส้าท่านี้ไม่เอาเส้าเอาขาหม้อดีกว่า แต่ มันก็เป็นประเด็นที่เราคิดว่าเฮ้ยมันใช่เหรอ เพราะเราดูแล้วเฮ้ยหม้อมันไม่มีการสึกกร่อน มันน่าจะพิธีกรรมการฝังศพไหมเพราะว่าโดยทั่วไปจากรายงานการขุดค้นทางโบราณคดี เรามักจะพบว่าสิ่งของที่อุทิศให้แก่ผู้ตาย ลำดับแรกๆเลย คือภาชนะดินเผา เราก็คาดว่าภาชนะดินเผาหรือหม้อสามขาใบนี้น่าจะเอื้อประโยชน์ในการประกอบพิธีกรรมการฝังศพ หม้อสามขาเนี่ยตัวจริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดขึ้นทั่วโลกนะมันมีทั่วโลกเลยอะแต่ลักษณะแตกต่างกันไปแม้แต่เกาะเล็กๆมันก็มีหม้อสามขาไงเราก็เลยคิดว่าการที่มีหม้อสามขาขึ้นมามันเป็นอยู่ในช่วงของเรียกว่าเป็นช่วงวัฒนธรรมช่วงหนึ่งหรือช่วงของการมีชีวิตของคนในกลุ่มหนึ่งที่คิดที่จะทำหม้อสามขาเหมือนกันถามว่าเลียนแบบกันไหมไม่ต่างคนต่างคิดของตัวเองได้ว่าควรจะทำเพราะฉะนั้นทำไมเราถึงให้ความสำคัญของหม้อสามขาเพราะมันมีมาอยู่ช่วงเดียว เสร็จแล้วก็จะหายไปเลย แล้วก็หายไม่ใช่หายเฉพาะในเขตของเราในแถบเอเชียทั่วหายหมด กลายเป็นหม้อกลมหรือหม้อรูปแบบต่างๆขึ้นมาแทน สาเหตุหนึ่งการปั้นมันยากมากการปั้นยากตรงไหนยากตรงที่ว่าการที่เราปั้นหม้อใบหนึ่งเอาขามาแปะ นั่นคือเราต้องมี <clears throat> ระยะเวลาที่เหมาะสมเช่นหม้อเนี่ยไม่เปียกเกินไปไม่แห้งเกินไปขาที่แปะเนี่ยด้วยใช้เทคนิคแบบไหนเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เราจะเห็นว่าในการขุดค้นทางโบราณคดี หม้อสามขาจะพบไม่สมบูรณ์ขาเนี่ยจะหลุดหมดเนื่องจากมันปั้นยากมากเพราะฉะนั้นพอปั้นยากมากปั๊บเนี่ยบางทีเราก็ไม่เอาดีกว่าไหมเราไปทำอย่างอื่นที่มันง่ายกว่าไหมเช่นเป็นหม้อรูปแบบทรงอื่นๆที่แปลกๆที่เราเคยพบในแหล่งโบราณคดีอื่นๆเนี่ยดีกว่าไหมเพราะฉะนั้นในช่วงหนึ่งหม้อสามขานี่ก็จะ หายไป คือจริงๆแล้วเนี่ยเราสันนิษฐานว่าด้วยความที่เป็นหม้อที่ปั้นยากเนาะ แล้วก็เป็นเทคนิคพิเศษจริงๆเพราะฉะนั้นการที่จะทำหม้อสามขาเพื่ออุทิศให้แก่ใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยสันนิษฐานว่ามันน่าจะเพาะบุคคล บุคคลหนึ่งที่อาจจะมีความสำคัญอยู่ในตรงนั้นไม่พบทุกโครงบางโครงก็ไม่มี บางโครงก็เป็นหม้อดินเผาธรรมดาเรื่องของเรื่องก็คือว่ามันเป็นหม้อที่ปั้นยากมากและกระบวนการค่อนข้างจะซับซ้อนเพราะฉะนั้นการปั้นที่จะให้ผู้ใดผู้หนึ่งนั้นก็คือน่าจะมีฐานะ ของคนผู้นั้นด้วยว่าจะเป็นแบบไหนนะคะอาจจะเป็นผู้นำเป็นคนเก่งเป็นพ่อมดเป็นแบบเนี่ยลักษณะทำนองนี้ก็คือมีสิ่งของที่พิเศษเกิดขึ้นให้เขา นะคะ
เราคงเห็นแล้วนะครับว่าโบราณวัตถุนั้นไม่ได้มีคุณค่าเพียงแค่ความเก่าแก่ แต่มันคือกุญแจสำคัญที่ทำให้เราได้รู้ถึงอดีต ซึ่งในวันนี้นะครับคือรากเหง้าอันน่าภาคภูมิใจของประเทศเรานั่นเอง